สวัสดีค่ะ พบกับ Aksorn Learn และคุณครูนาเดียนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยระดับชั้นป .2 ค่ะ เด็กๆหยิบสมุดหนังสือนะคะ แบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษามาเรียนกับคุณครูได้เลยค่ะ เราจะมาเรียนกันต่อนะคะในเรื่องของภาษาถิ่นค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารู้จักภาษาถิ่นต่างๆในจำนวนคำที่มากขึ้นค่ะ การแบ่งกลุ่มภาษาถิ่นของคุณครูในวันนี้นะคะ คุณครูจะแบ่งออกเป็นภาษาถิ่นที่ไม่ได้เป็นภาษาถิ่นภาคกลางนะคะ มีภาษาถิ่นที่นักเรียนจำเป็นจะต้องรู้หลักๆอยู่ทั้งหมด3ภาษาถิ่นด้วยกันค่ะ ก็คือภาษาถิ่นเหนือนะคะ ภาษาถิ่นใต้แล้วก็ภาษาถิ่นอีสานค่ะนะคะ มาดู ภาคแรกกันเลย ภาษาถิ่นเหนือค่ะนะคะ ภาษาถิ่นเหนือนักเรียนที่จะใช้เนี่ยนะคะ ก็เวลาเราไปเที่ยวจังหวัดที่เป็นภาคเหนือนะคะ อย่างเช่น จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย ลำปาง ลำพูน น่าน แพร่ พวกนี้นะคะ เราไปเที่ยวแล้วก็จำคำเหล่านี้เนี่ยไปใช้ที่ภาคเหนือได้ด้วยนะ เป็นภาษาถิ่นเหนือค่ะ เรามาดูความหมายกันค่ะ อย่างคำที่หนึ่งนะคะคำว่ากินนะ ที่ภาษาเหนือบอกว่ากินนะกินแปลว่ากินนั่นเองค่ะ ถ้าภาษาเหนือพูดว่า จะไปไหนเหรอไปกาดมั่ว กาดมั่วก็คือตลาดเช้านะคะ กาดมั่ว กระเลิบ กระเลิบก็คือกระเป๋าค่ะ เกียดแปลว่าเครียดนะคะ โอ้โห วันนี้ฉันเครียดมากเลยนะคะ เครียดมากนะคะ เครียด ขี้จุแปลว่าโกหกค่ะนะคะ ใครเคยได้ยินเพลงนะคะ ที่ร้องขี้จุเบเบ้ขี้จุตะละลาแปลว่าโกหกนะคะ เขแปลว่าบังคับค่ะนะคะ เช้านี้นักเรียนทุกคนมานั่งเรียนเนี่ยกินอะไรกันมาเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ กินก็แปลว่ากินนั่นเองนะคะถัดมาค่ะคำภาคเหนือค่ะคำว่ากาดนะคะ กาดแปลว่าตลาดค่ะนะคะ กาดแลงก็คือตลาดเย็นค่ะ เมื่อกี้นี้กาดมั่ว กาดมั่วแปลว่า ตลาดเช้า กาดแลง ตลาดเย็น มั่วก็น่าจะเป็นเวลาเช้านะคะ แลงก็น่าจะเป็นเวลาเย็นค่ะ เกือกนะถอดเกือกก่อนเข้าบ้านนะ เกือกก็คือรองเท้านั่นเองค่ะนะคะ ไม่ใช่เป็นคำไม่สุภาพแต่อย่างใดนะคะ ขนาดนะคะ ขนาดแปลว่ามากค่ะ บางครั้งเนี่ยนะคะ เราเขียนแบบนี้ก็ได้ บางคนก็เขียนแบบนี้ เนื่องจากเป็นภาษาถิ่นนะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีการเขียนที่ เหมือนกันได้หมดนะคะ อาจจะเป็นคำพูดเสียงแล้วก็เขียนมาลักษณะแบบนั้น ขนาดหมายถึงมากค่ะ จะเขียนแบบนี้ก็ได้ เขียนแบบนั้นก็ได้นะคะ อ่านเหมือนกัน ขี้ลัก อุ้ยคนนี้อย่าไปคบหานะคะ เป็นคนขี้ลัก ไม่ใช่เป็นลักทุกคน ไม่ใช่รักรอเรือนะคะ ลักอันนี้หมายถึงขี้ขโมยค่ะ ขัว อันนี้แปลว่าสะพานนะคะ ขัว แปลว่าสะพาน คุ้มแปลว่าวังค่ะอย่างเช่นคุ้มเจ้านางชื่อละครนะคะแปลว่าต้องเป็นหนังทางภาคเหนือแน่เลยเพราะคุ้มแปลว่าวัง เราจะว่าเพื่อนไม่ค่อยฉลาดเราก็บอกว่าอุ้ยง่าวจริงนะคะง่าวแปลว่าโง่ค่ะนะคะ จ้องก็คือ ร่มนะคะเวลาเรากางจ้องก็คือกางร่มนะคะ คุณครูเคยไปเที่ยวนะคะสถานที่แห่งหนึ่งทางภาคเหนือนะคะชื่อว่าบ่อสร้างกลางจ้องนะคะเป็นอำเภอบ่อสร้างนะคะทำร่มขายนะคะเขาก็บอกว่าอ๋อจ้องแปลว่าร่มนี่เองค่ะตุงแปลว่าธงค่ะถ้าเด็กๆเคยเห็นนะคะธงธรรมดาเราเห็นธงเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าเราพูดถึงธงอะแต่ธงทางภาคเหนือนะคะจะมีลักษณะเป็น เส้นยาวลงมามีไม้ไผ่นะคะแล้วก็ห้อยธงให้เป็นริ้วยาวลงมาแบบนี้นะเขาเรียกว่าตุงค่ะนะคะ บางครั้งก็เป็นผ้านะคะตุงต่อกัน ห้อยลงมาเอาห้อยในแนวดิ่งนี่แหละนะคะเขาเรียกว่าตุงถัดมาเต้าก็คือเท่านะคะพูดตอเต่าเป็นทอเป็นเสียงทอเสียงตอเป็นเสียงทอตุงเป็นธงนะคะเต้าเป็นเท่านะคะบะเขือส้มก็คือมะเขือเทศนะคะผู้ภาคภาษาถิ่นเหนือมักจะใช้คำว่าบักนะคะหรือมะก็ได้บะเขือส้มมะเขือส้มนะคะแปลว่ามะเขือเทศ เคียดนะเคียดอันนี้หมายถึง โกรธค่ะเมื่อกี้นี้เกียดเนาะเกียดหมายถึงเครียดแต่พอเครียดหมายถึงโกรธนะคุณพ่อคะอย่าเครียดหนูเลยอย่าโกรธหนูเลยค่ะนะคะจัดนักแปลว่า มากนะคะเด็กคนนี้บอกนี่เธอนี่มันง่าวจัดนักง่าวแปลว่าอะไรนะโง่จัดนักก็แปลว่ามากนะคะโง่มากอ๋ออย่างนี้ เด็กๆก็ไม่ควรจะเอาไปว่าเพื่อนนะคะคุณครูแค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะเชียงแปลว่าเมืองค่ะอ้าวเพราะฉะนั้นเชียงใหม่ก็คือ เมืองใหม่เชียงรายก็คือ เมืองรายนั่นเองนะคะเราก็เรียกเชียงเป็นเมืองนะคะตุ๊เจ้าแปลว่าพระค่ะนะคะเตี่ยวผ้าเตี่ยวก็คือกางเกงค่ะนี่ออกไปจากบ้านนุ่งเตี่ยวให้เรียบร้อยนะก็คือนุ่งกางเกงให้เรียบร้อยนะคะมะกล้วยเตดเรียนไปแล้วค่ะเป็นผลไม้ก็คือมะละกอนะคะเคยเจอแล้วมะละกอ ถัดมาค่ะ เรียกพ่อว่าป้อนะคะป้อก็คือพ่อม่วนม่วนแปลว่าสนุกสนุกมากก็ม่วนหลายเหยะแปลว่าทำนะคะเหยะแปลว่าทำหันแปลว่าเห็นบ่อฮู้บ่อหันนะเคยได้ยินไหมบ่อฮู้บ่อหันไม่รู้ไม่เห็นนะคะอุ๊ยแปลว่าคนแก่นะคะเคยมีเพลงร้องอุ๊ยคำคนแก่อุ๊ยก็คือเรียกคุณตาคุณยายนั่นเองนะคะผู้ที่สูงอายุเป็นคนแก่ฮักก็คือรักค่ะนะคะ ฮักแปลว่ารักพูดรอเรือเป็นฮอนกฮูกนะคะ ปิ๊กแปลว่ากลับนะคะปิ๊กบ้านก็กลับบ้านนะคะเมื่อยโอ้ยวันนี้เมื่อยมากเลยไม่ใช่ไม่ต้องนวดนะรู้สึกเป็นไข้ไม่สบายไม่ได้เป็นอาการเมื่อยแบบเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวที่จะต้องนวดเหมือนของคนกรุงเทพนะคะละอ่อนนะเขาเรียกแล้วว่าละอ่อนแปลว่าเราเนี่ยเป็นเด็กอยู่นะคะละอ่อนน้อยเนี่ยเด็กน้อยนะคะ ฮื้อแปลว่าให้ค่ะนะคะแอลแปลว่าเที่ยวค่ะไปเตอร์ไปแอลไปเตอร์ไปแอลจังหวัดเชียงรายไปเถอะไปเที่ยวจังหวัดเชียงรายอย่างนี้เป็นต้นนะคะฮู้นะคะแปลว่ารู้ค่ะบอกฮู้นะคะไม่รู้แต่ถ้าเป็นร้อยจังฮู้ภาคใต้ก็คนละความหมายกันนะไม่ได้เกี่ยวว่าฮู้เนี่ยแปลว่ารู้ในภาคใต้ด้วยนะคะเฉพาะภาคเหนือเท่านั้นค่ะอันนี้เป็นกลุ่มคำนะคะที่เราเรียกว่า คำที่เป็นภาษาถิ่นเหนือค่ะนักเรียนลองค่อยๆจดจำดูนะคะนำมาเปิดดูย้อน คลิปของคุณครูดูได้ค่ะ ถัดไปค่ะเพื่อนของเราคนนี้นะคะจะมาแนะนำภาษาถิ่นอีสานค่ะเราจะใช้ภาษาอีสานตอนที่เราไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างนะคะอย่างเช่นตอนที่เรานั่งรถไปเที่ยว บ้านแถวแถวบุรีรัมย์ ร้อยเอ็ดนะคะที่นครพนมนะคะที่ มหาสารคามอะไรแบบนี้นะคะเราก็สามารถพูดภาษาถิ่นอีสานได้ค่ะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าอีสานแต่ละจังหวัดนะคะก็มีการใช้ภาษาแตกต่างกันไปเล็กน้อยแต่ถ้าเราไปพูดภาษาถิ่นอีสานที่ภาคอีสานเขาต้องเข้าใจเราแน่นอนเลยค่ะ เอาล่ะเรามาดูกันค่ะภาษาถิ่นอีสานคำแรกนะคะคำแรกกระปอม คุณครูบอกว่าอุ้ยระวังกระปอมตอนนั้นคุณครูเด็กๆนะคะไม่รู้จักเลยค่ะว่ากระปอมคืออะไรกระปอมก็คือกิ้งก่านั่นเองนะคะอ้าวขึ้นบ้านอย่าลืมถอดเกิบด้วยเกิบก็คือรองเท้าถ้าเป็นภาคอีสานเรียกว่าเกิบเนาะแต่ถ้าภาคเหนือเมื่อสักครู่นี้เรียกว่าเกือกนะคะ ข้อง ข้องแปลว่า ติดคาอยู่นะคะเราเคยได้ยินคำว่าข้องใจในภาษากลางนะคะก็คือเป็นเรื่องที่ค้างคาใจอยู่นั่นแหละยังติดใจอยู่ความหมายเดียวกันนะคะข้องแปลว่าติดหรือว่าคาจังสั้นจังสั้นก็คืออย่างนั้นนะคะจังใดก็คือจังใดก็คืออย่างไรนะคะมันจะมีการใส่สำเนียงเข้าไปจังสั้นอย่างนั้นจังใดอย่างไรถ้าไปพูดกับคนอีสานจริงๆนะคะเขาก็อาจจะพูดว่าจังสั้น จังใดอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเสียงเพี้ยนไปจากเดิมนะคะ นิดหนึ่งเป็นการใส่อารมณ์เพิ่มนะว่าจังใดแบบนี้นะคะจ้อยตัวจ้อยเหลือเกินนะปลานี่มันตัวจ้อยแสดงว่ามันตัวผอมนะคะบางทีเขามีการจับปลามาหรือเรียกเด็กคนนี้ดูซิตัวนี้เด็กคนนี้มันตัวจ้อยเหลือเกินตัวผอมเหลือเกินแบบนี้นะคะ กะต้าแปลว่าตะกร้านะคะกะต้าแปลว่าตะกร้าตอนแรกคุณครูคิดว่าเขาพูดผิดนะสลับกันเหมือนเอาตอเต่ากับกอไก่เนี่ยนะคะไปสลับกันแต่ความจริงแล้วมันมีความหมายของเขาก็คือกะต้าตะกร้านั่นเองค่อยแปลว่าฉันหรือผมคึดฮอดนะคะคิดแทนที่เขาจะพูดว่าคิดเนาะเขาพูดว่าคึดนะใช้เป็นสระอึแทนคึดฮอดนะคึดฮอดแปลว่าคิดถึงคำว่าถึงนะอย่างเช่นเดินทางถึงบ้านหรือยังเนี่ย ฮอดบ้านและใช้คำว่าฮอดแทนคำว่าถึงคิดถึงก็เลยกลายเป็นคึดฮอดนะคะคิดก็ใช้เป็นคำว่าคึดหมดเลยต่อไปคำว่าจังซี่นะคะบางคนอ่านจังซี่จังซี่จังซี่ก็แปลว่าอย่างนี้แต่เวลาใส่อารมณ์ในการพูดก็จะพูดว่าจังซี่นะคะจังซี่อย่างนี้ก็แปลว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่อารมณ์ในการพูด จักแปลว่ารู้ค่ะ จือหรือจือจำก็คือจำแล้วก็จดจำเนี่ยฉันพูดอะไรนะนักเรียนก็จือไว้ด้วยนะจือจำไว้นะคะจดจำเอาไว้ด้วยอย่างนี้เป็นต้น ต่อมาคำว่าแซบอีหลีนะคะแซบอีหลีค่ะแปลว่าอร่อยจริงๆนะคะอร่อยจริงๆอร่อยมากแบบนั้นนะคะสวดสวดพวกเราสวดสวดปรบมือค่ะ ดะดาดไปหมดเลยนะคะดะดาดไปหมดมากมายค่ะคล้ายๆกับดารดาษนั่นเองนะแปลว่ามากมายนะคะดะดาดมากมายแถนคือเทวดาค่ะนะคะ ทุ่งไปท่งไม่ได้ทุ่งนะทุ่งก็คือเรียกว่าท่งไปท่งนาท่งนาเบิงดูซิเบิงแปลว่าดูค่ะ เศร้าแปลว่าหยุดนะคะโดนนาน ตั๋วนะโกหก กรุงเทพบอกว่าไปซื้อตั๋วก็คือไปซื้อบัตรเข้าชมต่างๆใช่ไหมคะแต่ถ้าพูดถึงตั๋วในภาษาอีสานเนี่ยกลับหมายถึงการโกหกขี้ตั๋วนะก็คือขี้โกหกนะไม่ดีนะถัดมาคำว่าเทื่อค่ะทีหนหรือว่าครั้งนะคะเธอเคยไป ร้อยเอ็ดมากี่ครั้งแล้วอะเทื่อเดียวเทื่อเดียวก็คือหนเดียวนั่นเองนะคะเคยไปมาแค่ครั้งเดียวทางเทิงก็คือข้างบนนะเทิงแปลว่าข้างบนนะคะ บักเสี่ยวแปลว่าเพื่อนเพื่อนเกลอถ้าเรามีเพื่อนรักอยู่ภาคอีสานเราจะเรียกว่าเสี่ยวนั้นเสี่ยวนี้สมมุติว่าคุณครูนาเดียมีเพื่อนชื่อว่า หนุ่ยคุณครูเรียกว่าเสี่ยวหนุ่ยอย่างนี้นะคะเป็นเพื่อนของคุณครูที่อยู่ทางภาคอีสานนะคะเป็นเพื่อนเกลอรักกัน ถัดมาบักหุ่ง บักหุ่งแปลว่ามะละกอค่ะถ้าใครไปกินส้มตำนะคะไปที่ภาคอีสานเนี่ยขอตำส้มตำเนี่ยเขาไม่รู้จักนะเขารู้จักว่าตำบักฮุงก็คือ มะละกอนั่นแหละนะคะผู้ใดก็คือใครนะคะม่วนม่วนหลายม่วนแปลว่าสนุกใส่คำว่าหลายที่แปลว่ามากเข้าไปม่วนหลายสนุกมากย่างนะคะมันไม่ใช่ปิ้งย่างนะมันหมายถึง เดินค่ะนะคะย่างนะคะเห็น ซื้อไก่ย่างรู้จักไม่ใช่ไก่เดินนะอันนี้ไก่ย่างจริงๆแต่ถ้าสมมติว่าในหนังสือมีคำว่ากวางย่างเขาไม่ได้กินกวางย่างนะหมายถึงกวางเดินเพราะว่ามันก็มีความหมายของมันอยู่นะคะแล่นแปลว่า วิ่งนะคะแล่นหนีก็คือวิ่งหนี บางทีเราอารมณ์ไม่ดีเนาะถ้าเป็นคนกรุงเทพก็อาจจะบอกว่าโอ๊ยหงุดหงิดจังเลยนะคะแต่ถ้าเป็นคนภาคอีสานก็จะพูดว่า หนหวย หนหวยจริงๆหงุดหงิดจริงๆเลยนะคะภาษาก็จะมีความแตกต่างกันด้วยนี่ก็คือเป็น ความหลากหลายของภาษานะคะแล้วก็ใช้สนุกดีนะคะถ้านักเรียนจำได้ถัดมาค่ะคำว่าบักสีดาบักสีดาแปลว่าฝรั่งค่ะใครไปที่ภาคอีสานนะคะเรียก ผลไม้ที่เป็นฝรั่งก็จะเรียกว่าบักสีดาแต่ว่าทางอีสานนะคะก็เรียกชาวต่างชาตินะคะที่มีผมสีทองอย่างเงี้ยนะคะว่าฝรั่งด้วยคนภาคกลางเนี่ยเรียกเป็นภาษาพูดว่าฝรั่งภาษาไทยก็เลยเรียกชาวต่างชาตินั้นว่าภาษาถิ่นอีสานก็เลยเรียกชาวต่างชาตินั้นว่าบักสีดานะคะเรียกเล่นๆว่าฝรั่งนั่นเอง ฟ้าห้วนก็คือฟ้าร้องแม่นใช่แม่นแล้วใช่แล้วยามแรงโอ้ใช้เหมือนภาษาเหนือเลยเนาะกาดแรงจำได้ไหมคะกาดแรงแปลว่า ตลาดเย็นยามแรงอันนี้ก็คือเวลาเย็นเวลาค่ำเหมือนกันนะคะเว้าซื่อๆเว้าซื่อๆเว้าแปลว่าพูดนะคะซื่อๆก็คือตรงๆเว้าซื่อๆพูดตรงๆคือพูดอย่างตรงไปตรงมา อ้ายแปลว่าพี่นะคะเรียกอ้ายแปลว่าพี่ไม่ได้เรียกไอ้นะอ้าว นักเรียนคะมีหลายคำแล้วนะคะที่นักเรียนรู้จักทั้งเป็นภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่น อีสานนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมารู้จักอีกภาษาถิ่นหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าภาษาถิ่นใต้ นักเรียนยังพอไหวที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมไหมคะ ถ้าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะเพื่อนของเราจะพาไป ดูภาษาถิ่นใต้กันค่ะนะคะ คุณครูได้เรียนภาษาถิ่นใต้นะคะจากการดูในช่อง YouTube บ้างนะคะเพราะว่ามีการมาทำอาหารนะคะ มาอาหารใต้แล้วก็มีการแนะนำพวก พืชผักต่างๆนะคะหรืออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการทำครัวเนี่ยเป็นภาษาใต้คุณครูก็เลยได้รู้จักเพิ่มเติมนะคะวันนี้ก็มีคำใต้อื่นๆมาให้นักเรียนรู้จักด้วยค่ะ ส้มนาวถ้านักเรียนรู้จักคำว่าส้มนาวนะคะเคยได้ยินคำว่าส้มนาวมันมีความหมายว่ามะนาวนั่นเองค่ะพวกภาคต่างๆถ้าอาหารรสเปรี้ยวนะคะเขาจะเรียกนี้ว่าส้มค่ะนะคะแต่ว่าถ้าอยู่ภาคกลางภาษาไทยมาตรฐานของเราส้มก็จะเป็นสีส้มนั่นเองหยบ หยบแปลว่าซ่อนหรือแอบนะคะอย่างเช่น หยบก่อนหยบก่อนก็คือไปแอบก่อนนะคะลบบ้านลบบ้านก็คือกลับบ้านนะคะหลบบ้านหลบบ้าน หวังเวิร์ดหวังเวิร์ดแปลว่ากังวลเป็นห่วงนะคะโอ้ยฉันหวังเวิร์ดเธอเหลือเกินว่าฉันเป็นห่วงเธอชมโพชมโพหรือชมพู่นะคะมีความหมายว่าฝรั่งค่ะเมื่อกี้นี้ฝรั่งเรามีบักสีดาแล้วเนื้อภาคอีสานใช่ไหมคะ แล้วก็ภาคใต้ก็มีชมพู่นะคะ ถ้าเราพูดว่าอยากในภาษาใต้โอ้ยอยากน้ำเหลือเกินแปลว่าหิวน้ำอยากข้าวเหลือเกินแปลว่าหิวข้าวนะคะไม่ได้พูดคำไม่สุภาพแต่อย่างใดนะคะ ครกเบือครกเบือก็คือครกนั่นเองค่ะต้องใช้คู่กับอีกอันหนึ่งก็คือสากเบือนะคะสากเบือครกเบือครกเบือสากเบือก็คือครกกับสากในภาษากลางค่ะ งูบองหลาคืองูจงอาง ต่อเช้าต่อเช้าคือพรุ่งนี้น้ำเต้าคือฟักทอง โอ้อันนี้ค่ะเด็ดสุดๆเลยค่ะดีปลีคือพริกค่ะคุณครูนาเดียไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะมีเพื่อนคุณครูนาเดียถามว่าเอาดีปลีเพิ่มไหมคุณครูนี้ก็ไม่เข้าใจนะว่าดีปลีคืออะไรอ๋อดีปลีคือพริกนั่นเองลอกอก็คือมะละกอค่ะนะคะลอกอก็คือมะละกอ ชวนหัวหัวเนี่ยมาว่าหัวเราะค่ะหัวเราะหมายถึงขบขันนะคะเรื่องชวนหัวก็คือเรื่องตลกขบขันยานัดก็คือ สับปะรดค่ะหรือบางครั้งอาจจะเขียนว่ายานัดก็ได้ ถ้าในข้อสอบเขียนยานัดนะคะก็คือสับปะรดนะยานัดยานัดนะคะ ร้อยแปลว่าอร่อยโกปีแปลว่ากาแฟนะคะ ขี้มิ้นก็คือขมิ้นค่ะนะคะเคยก็คือกะปินั่นเองนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าเปลวค่ะก็มีความหมายว่าป่าช้านะคะพุงปลาก็คือไตปลานั่นเองค่ะลกลักแปลว่ารีบเร่งนะคะเร่งรีบลนลานค่ะแลกเดียวนะคะแลกเดียวก็คือเมื่อตะกี้นี้นะคะสากเบือก็คือสากค่ะเวลาพูดมีการใส่อารมณ์นิดหนึ่งสากเบือนะคะแลกเดียวนะคะก็เมื่อตะกี้ก็ได้นะคะลาวอีกแล้วลาวเอาอีกแล้วเอาลาวเอาอีกแล้วนะคะประมาณนั้น ถัดมากุบกับแปลว่ารีบร้อนค่ะนะคะแกล้งแปลว่าตั้งใจทำอ๋อแปลกนะคะนักเรียนแกล้งกับแปลว่าตั้งใจทำโอ้โหนี่เธอฉัน ใช้คำแล้วฉันงงเลยนะคะปกติถ้าแกล้งอยู่กรุงเทพนะคะนักเรียนเราบอกว่าเอ๊ะเธออย่ามาแกล้งฉันนะแกล้งนี่คือต้องไม่ตั้งใจใช่ไหมแต่แกล้งในภาษาใต้แปลว่าตั้งใจทำข้องใจ คิดถึงเป็นห่วงขี้ชิดนะคะก็คือขี้เหนียวขี้ฮกก็คือขี้เท็จนะคะเคยเหมือนมีเพลงขี้ตัวขี้จุขี้ฮกนะคะขี้เท็จก็ได้แปลว่าโกหกเหมือนกันนะคะเคร่าแปลว่าคอยหรือว่ารอคอยค่ะนะคะ อีกนิดนึงนะคะสำหรับภาษาใต้ค่ะเขาบอกว่าฉาหิ้วก็คือตะกร้านะคะเชือกก็คือเชือกนะคะแตงจีนก็คือแตงโมค่ะแต่ว่าแปลว่าเมื่อวานนะคะน้ำชุบก็คือน้ำพริกค่ะนะคะเวลาเราไปทานอาหารใต้นะคะก็จะมีน้ำชุบกับผักสดให้นักเรียนหยิบรับประทานได้ด้วยนะคะก็คือน้ำพริกกับผักสดนั่นเองค่ะเหนื่อยแปลว่าหิวหรืออ่อนแรงโอ้ฉันรู้สึกเหนื่อยแปลว่าหิวด้วยอ่อนแรงด้วยนะคะรู้สึกแบบว่าอ่อนเพลียนิดนึงนะคะ นี่คือลักษณะนะคะของคำในภาษาถิ่นต่างๆภาคต่างๆของประเทศไทยนะคะซึ่งจริงๆแล้วภาษาถิ่นของไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นถิ่นเหนือถิ่นอีสานหรือถิ่นใต้นะคะก็มีอิทธิพลมาจากประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับเราเองนั่นเองนะคะอย่างภาษาถิ่นเหนือเนี่ยก็จะอยู่ใกล้เคียงกับเมียนมาหรือว่าพม่านะคะแล้วก็ประเทศลาวส่วนทางด้านภาคอีสานก็จะอยู่ใกล้กับลาวแล้วก็กัมพูชานะคะส่วนด้านล่างนะคะภาคใต้ของเราก็จะติดกับประเทศมาเลเซียค่ะก็จะทำให้ภาษาเนี่ยนะคะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะจะสังเกตว่าภาษาถิ่นเหนือนะคะและภาษาถิ่นอีสานเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้ชิดกับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเช่นกันค่ะ เด็กๆนะคะลองไปทบทวนนะคะกลับไปย้อนดูคำศัพท์ต่างๆในภาษาถิ่นนะคะทั้งภาษาถิ่นเหนือภาษาถิ่นอีสานภาษาถิ่นใต้ได้อีกรอบนึงนะคะหรือจะดูหลายๆรอบก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูนาเดียขอลาไปก่อนพบกันใหม่คาบหน้าสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education